สวัสดีครับช่างเอกนะครับผมทีมงานโฮมโซล่านะฮะหรือว่า เอ็ม เอ เซอร์วิส & โซล่าเซลล์ นะครับวันนี้นะครับก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ ให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับตรงนี้เลย นะฮะจะเป็นสวนทุเรียนนะฮะสวยงามมากนะครับที่ก็สวยมากนะฮะขึ้นมอลงมอ นะฮะเป็นเนินสวยมากนะครับทำเลทองเลย นะแล้วก็ต้นทุเรียนก็กำลังเจริญเติบโตนะฮะกำลังงอกงามเลยผมก็ปลูกหลายเที่ยวผมตายตลอด <laughs> ไม่เคยงอกไม่เคยงามเลย นะเราปลูกไม่เป็นนะต้องคนเขามีความรู้ทาง ด้านเกษตรนะฮะหรือว่าเรื่องของเชื้อราอะไรพวกนี้นะเห็นเขาว่าอย่างนั้นนะครับเราก็ ไม่มีความรู้ทางด้านนี้ แต่เบื้องต้นนะครับวันนี้ได้รับโอกาสนะฮะให้เข้ามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะให้ขึ้นจากตรงนี้ นะครับเห็นแนวท่อนะครับแนวท่อสีดำนะฮะขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนู้นนะฮะ เห็นท่อสีฟ้าๆตรงนู้นนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นอ่างน้ำนะครับ ด้านบนเนี่ยเป็นอ่างน้ำนะครับก็คือ ทางผู้ใหญ่เนี่ยขุดบ่อไว้แล้วก็ปูพยาง นะครับเป็นอ่างน้ำขนาดใหญ่ไว้นะครับเพื่อ เก็บน้ำนะครับ มาใช้ในการ รดน้ำในสวนทุเรียนนะฮะ ตรงนี้เลยตรงนี้ทั้งหมด100 กว่าไร่นะครับ นะโครงสร้างของเราก็กำลังติดตั้งอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะทั้งหมดเนี่ย45 แผ่นนะครับปั๊มทั้งหมด2ชุด นะจะเป็นขนาด10แรงม้า1ชุดแล้วก็5แรงม้า1ชุดนะครับ นะปั๊มเราติดตั้งไว้ด้านล่างนะครับในแม่น้ำแควนะครับ นะที่อำเภอไทรโยค นะครับตรงนี้นะฮะเราก็มากางเต็นท์กันแบบนี้นะครับก็มาออก ทำงานนอกสถานที่นะครับก็ใช้เต็นท์สะดวกสุดนะครับเพราะว่าเราอยู่ในป่าเลยแล้วก็ อยู่ห่างไกลชุมชนหน่อย นะครับโจทย์ของเราในวันนี้นะครับก็เนื่องจากว่าทางผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยนะครับ ได้ใช้เครื่องยนต์นะฮะชุดที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ นะเพื่อสูบน้ำ นะฮะลำเลียงไปตามท่อนี้นะครับ ส่งขึ้นไปนู่นเลย นะครับตามท่อนู่นเลยนะครับ ท่อด้านบนเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็นท่อขนาด6นิ้ว นะครับแล้วก็ท่อขนาด3นิ้ว นะครับ สูบน้ำขึ้นไปบนเขานะครับ บนเขาด้านบน นะครับเพื่อใช้น้ำไป ทำสวนทุเรียนนะฮะรดน้ำต้นทุเรียนเนี่ยแหละครับ นะครับ แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าน้ำมัน นะครับเดือนหนึ่งนี้ก็ หมดเกือบแสนนะฮะ หลายหมื่นนะฮะไปปลายเลยเกือบแสน นะครับก็เลย มีความ ต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับก็เลยให้ทีมงาน MA Service and Solar Cell ของเรานะฮะเข้ามาติดตั้งในส่วนของ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับวันนี้ นะครับโจทย์ที่ได้มานะครับก็คือสูบน้ำจากแม่น้ำแคว นะครับตรงเนี้ย นะครับ ขึ้นไปด้านบน นะขึ้นไปบนเขานะฮะความลาดชันเนี่ยนะครับในแนวดิ่งก็ประมาณสัก30 เมตร นะครับแต่ว่าต้องอัดขึ้นท่อนะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าตัว submerse นะครับจาก submerse ของเราเนี่ยออกมา3นิ้ว นะครับแต่เราจะต้องดัน ขึ้นไปที่ท่อ6นิ้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ โจทย์ของเราคือ2ชุดนะฮะดันขึ้นท่อ3นิ้ว1ชุดแล้วก็6นิ้ว1ชุด นะครับสำหรับวันนี้นะครับน่าจะได้ทดสอบในส่วนของท่อขนาด3นิ้ว นะครับเราก็เลยวางแผนนะครับ นำวง นะฮะวงบ่อเนี่ย ลงไปวางนะครับใน แม่น้ำนะครับในแม่น้ำแควตรงนี้เลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ เอา submerse นะครับทำปอกเนี่ยนะปอกกันสวะเนี่ยลงไปในท่อนะครับตรงวงบ่อเนี่ยเราได้ขุดฝังลงไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ เอาวงบ่อเนี่ย สวมลงไป นะฮะแล้วก็เสร็จแล้ว นำท่อ PVC เนี่ยนะครับแล้วก็ฉลุทำปอกกันสวะเหมือน เราลงบ่อบาดาลนะครับสวมลงไปอีกทีนะครับเพื่อกันสวะต่างๆที่มันอาจจะ เข้ามาอัดที่ใบ submerse ได้ นะครับ เราลงไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ4เมตร นะฮะ4เมตรน้ำก็จะท่วมบ่ออยู่ประมาณนี้นะครับมีขึ้นลงบ้างนะครับประมาณ50เมตรไม่เกิน1เมตร นะครับตามระดับน้ำนะฮะเวลาเขาปล่อยเขื่อนบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอา submerse ลงไปนะครับแล้วก็ ทดสอบน้ำ นะครับขนาด5แรงม้า1ชุดแล้วก็10แรงม้า1ชุดนะครับ เบื้องต้นวันนี้น่าจะได้ทดสอบในส่วนของขนาด5แรงม้านะครับดันขึ้นท่อ3นิ้วก่อน นะครับก็เดี๋ยวเรา มารอชมกันนะครับว่า จะได้ผลเป็นอย่างไร นะครับตรงนี้เราจะทำในส่วนของแพแล้วก็โป๊ะเนี่ยขวางไว้นะครับเพื่อกันสวะที่จะเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย ทางเจ้าของนะฮะจะให้คนงานมาช่วยทำให้ นะครับก็เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ทดสอบในส่วนของชุดนี้นะครับ ดันขึ้นไปด้านบนตรงนี้เลย เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราเตรียมที่จะทดสอบระบบตอนนี้ นะทุกคนก็ช่วยกันดึงท่อนะครับดึงท่อ PE ขนาด 3 นิ้ว นะครับขึ้นไปบนยอดนู่นเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมกำลังจะเตรียมทดสอบระบบนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยได้นำปั๊ม ไปลงไว้ด้านล่าง นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เตรียมจะทดสอบระบบก็คือ นะโครงสร้างของเราเนี่ยยังไม่เสร็จนะฮะเราก็เลย นำในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงขนาด 500 วัตต์นะครับ 500 วัตต์จำนวน 15 แผ่น นะครับวางเรียงกับพื้นแบบนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อทดสอบน้ำก่อน นะครับจะได้อุ่นใจว่าเฮ้ยขึ้นแน่นอน <laughs> นะ ทางมันค่อนข้างชันแล้วก็ระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ ก็ทดสอบแบบนี้ชัวร์สุดนะครับจะได้ ไม่เสียเวลาในการ ทำในส่วนอื่นนะฮะเราจากการประเมินจากประสบการณ์แล้วเรามองว่า ขึ้นถึงแน่นอน นะครับแต่ก็ต้องทดสอบก่อนนะฮะเพื่อความชัวร์ นะครับตัวนี้ก็เป็น submerse ขนาด 10 แรงม้านะครับที่เราเตรียมที่จะดันขึ้น ไป ด้านบนนะฮะสำหรับ 10 แรงม้าเนี่ยนะครับท่อออกจาก submerse เนี่ย3นิ้วแต่ผมจะดันขึ้นท่อ 6 นิ้วนะครับ ตรงนี้เราก็เตรียมในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ไว้นะครับอินเวอร์เตอร์ไว้ เพื่อที่จะทดสอบนะฮะสาย submerse ก็ ต่อลงมาจากด้านล่างแล้วนะครับลงไปเลยตรงนี้ก็สาย submerse ตอนนี้ประมาณ100 เมตรนะครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องต่อไปอีก100 เมตรถึงจะถึงในส่วนของโครงสร้างแผงของเราสายค่อนข้างไกลนะครับก็ยังห่วงเรื่องของไฟตกนะฮะ ในสายอยู่เหมือนกัน นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบปั๊มกันก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นปริมาณน้ำที่ออกจากปั๊มขนาด 5.5 แรงม้า 4 ใบพัด 16 แผงขนาด 500 วัตต์ 16 แผงนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ทางทีมงานก็ได้ทำในส่วนโครงสร้างเนี่ย เสร็จไปแล้วประมาณสัก 90% นะครับก็ เตรียมพร้อมที่จะขึ้นแผ่นในวันพรุ่งนี้ นะครับก็ เรียบร้อยสวยงามนะฮะก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เราจะทำการ ขึ้นแผ่น นะครับทั้งหมดเนี่ย45 แผ่น ตอนนี้ทีมงานของเรานะครับก็ได้ทำการติดตั้งแผ่น นะครับแล้วก็เดินระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่ทำในส่วนของสายกราวนะครับ แผงทั้งหมดที่ใช้นะครับตอนนี้ก็ทั้งหมด 46 แผ่นนะครับจะเป็นแผ่นในส่วนของ ปั๊มขนาด 5.5 แรงม้าเนี่ยนะฮะ16 แผ่น นะครับแล้วก็ชุดที่เป็น 10 แรงม้าอีก 30 แผ่นนะครับ แผ่นที่เราใช้เป็นแผ่น mono half cell นะครับเทียน่า ขนาด 500 วัตต์ นะครับก็เซลล์สวยๆนะครับแผ่นมาตรฐาน Tier 1นะครับก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ทีมงานของเราเนี่ยใช้บ่อยมาก นะครับเซลล์สวยมากนะฮะแผ่นรุ่นนี้ติดตั้งมาหลายปีนะครับแล้วก็ได้น้ำดีเกือบทุกบ่อเลยนะครับให้ กำลังไฟฟ้าค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับ จากการที่เราใช้งานมานะครับในส่วนโครงสร้างนะครับเสาก็ทั้งหมด15 ต้นนะครับ3 แถวนะฮะแถวละ5 ต้นนะครับก็ติดตั้งไว้ เรียบร้อยสวยงามนะครับแข็งแรงเลยนะครับลงตอม่อทุกหลุมนะฮะ ด้านล่างก็สามารถที่จะใช้เป็นพื้นที่เก็บของนะครับหรือว่าจะเป็นที่พักผ่อนได้เลยนะครับก็กว้างขวางเลยพอสมควร นะครับเป็นอาคารหนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้นะฮะทีมงานของเรานะทำไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับโครงสร้างสวยๆแบบนี้นะครับงานติดตั้งมาตรฐานนะครับสำหรับทีมงาน MA Service and Solar Cell หรือว่า Home Solar ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นสายปั๊มนะครับเราเดินรอยท่อมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับจะมีทั้งหมด2ชุดนะครับชุดนี้จะเป็น5แรงม้านะครับตอนนี้ก็เวลาเกือบ6โมงเย็นแล้วนะครับ5:50นะครับก็ปั๊มเนี่ยเราสั่งตัดไปแล้วนะครับก็ ฟ้อง ALS แล้วนะครับ timer ก็สั่งตัดเป็นที่เรียบร้อย นะครับ ในชุดของเราเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Inverter GD 100นะครับพร้อมกับโหมดสลับไฟแต่ว่าที่นี่ก็เน้นย้ำว่าใช้โซล่าอย่างเดียวนะครับเพราะว่าไม่ต้องการมีค่าใช้จ่ายนะเติมน้ำในส่วนของอ่างเก็บน้ำด้านบน นะครับเบรกเกอร์เสิร์ชกันฟ้า timer นะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับชุด 5.5 แรงม้า อีกชุดหนึ่งจะเป็นชุด 10 แรงม้านะครับ10 แรงม้าอินเวอร์เตอร์ก็จะใหญ่หน่อยนะฮะใหญ่หน่อยตู้ก็ใหญ่กว่าตัว 5 แรงหน่อยนะครับ ในตู้ก็ประกอบเหมือนกันนะครับ ก็มีโหมดสลับไฟให้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ timer นะครับเบรกเกอร์ในฝั่ง DC นะครับ พร้อม surge protection นะครับกันไฟกระชากกันเรื่องฟ้านิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็สั่งตัดไว้ที่เรียบร้อยเหมือนกันนะฮะ สังเกตว่า timer นี่ไฟไม่แดงแล้วนะครับ ก็ นะฮะสั่งหยุดไว้ที่ 4 โมงครึ่งนะครับ เปิดตอน 8 โมงเช้า นะฮะ ก็เชื่อมกรงครอบนะฮะ คล้องกุญแจกันขโมยไว้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ทั้ง 2 ชุดเลย
โยมันบอกมันแทงที่มันหลอกไว้อะไรไหนเนี่ย
นี่นะครับ
นี่เหรอโย
นะฮะเก็บงานไว้ให้เรียบร้อยสวยงามโครงสร้างสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของปั๊มก่อนนะครับ ว่าเราติดตั้งไว้เป็นอย่างไรบ้าง นี่เลยนะครับ นี่คือบ่อที่เรา นำลงไปนะฮะตัวนี้จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ นะน้ำไหลค่อนข้างเชี่ยวอยู่นะครับ น้ำจะขึ้นลงอยู่ประมาณสักเมตรเมตรกว่าๆตอนนี้น้ำขึ้นแล้วนะครับ เรานำวงบ่อลงไปนะครับตั้ง กลางแม่น้ำเลยนะครับ ไม่ถึงกลางแม่น้ำตั้งลงไปในแม่น้ำ นะฮะ ทั้งหมดนะครับชุดละ9วง นะครับชุดละ9วง นะครับก็ตั้งอยู่ในน้ำแล้วเราก็ทำปลอกกันสวะเหมือนเราลงบ่อบาดาลนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะหย่อน submerse ลงไปนะทางด้านขวามือเนี่ยนะครับจะเป็น ชุด5แรงม้านะครับ แล้วก็ซ้ายมือเนี่ยเป็น10แรงม้านะครับ ดูดส่งขึ้นมาที่ท่อ3นิ้ว นะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะดูดส่งมาที่ท่อ3นิ้ว สำหรับชุดที่เป็น10แรงม้านะครับ เราก็จะมานะครับ ใช้ต่อตรง PE นะครับ ต่อขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเข้า ท่อทดหน้า4นะครับ เข้าท่อทดหน้า4นะครับ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของเช็ควาล์วนะครับ ตรงนี้1ตัว นะครับ ก่อนที่จะขยาย นะฮะก่อนที่จะขยายมาเป็น ท่อ6นิ้ว นะครับ ท่อ6นิ้วแล้วก็ส่งไป นะครับ ขึ้นไปตรงอ่างเก็บน้ำด้านบนนะฮะที่ผม ถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ นะฮะเนี่ยฮะไปตามทางนี่เลยนะครับ ประมาณ220 เมตร นะครับ จากที่เราวัดไว้แล้วนะฮะประมาณ220 เมตร ส่งขึ้นไปเลย นะฮะ ที่ท่อขนาด6นิ้วนี่เลยนะครับ นะส่วนในส่วนของ ขนาด5แรงม้านะครับ หรือว่า 5.5 แรงม้าเนี่ยนะครับ ก็ส่งมาที่ท่อ3นิ้วนะฮะที่ท่อ PE นี้เช่นกัน นะครับ ส่งขึ้นมานะฮะแล้วเราก็ มาใส่เช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์ว4นิ้ว นะครับ ตรงนี้ นะฮะก็ใช้ยูเนียนต่อตรงนี้นะครับ ใช้ต่อตรง PE ต่อแล้วก็มาใส่เช็ควาล์วตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ดันเข้าท่อ PE ขนาด3นิ้วไปนะครับ ที่ประมาณ200กว่าเมตรเช่นกันนะครับ แต่ดันเข้าท่อ PE ไปนะครับ ครับสำหรับชุดนี้นะครับเราก็ได้ทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับเป็นท่อขนาด3นิ้วดันด้วยปั๊ม submerse ขนาด 5.5 แรงม้านะครับ ดันมาเป็นระยะทางประมาณ220เมตร นะฮะมาจนถึงปลายท่อเนี่ยนะครับประมาณ220เมตรก็ความสูงนะฮะความลาดชันอยู่ที่ประมาณ 27-28 เมตรนะครับไม่เกิน30เมตรนะครับโดยประมาณ นะครับปริมาณน้ำที่ออกนะฮะ ก็ออกมาเต็มปากท่อนะครับเต็มปากท่อนะฮะน้ำน่าจะได้ประมาณสัก20กว่าคิวนะฮะ20กว่าคิว นะครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะครับเราใช้เป็น submerse 4ใบพัดท่อออก3นิ้วนะครับก็ดูดน้ำจากแม่น้ำแควน้อยขึ้นมานะครับเพื่อสต็อกน้ำ นะครับ ในอ่างเนี่ยนะครับเอาไว้รด ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียนก็มีปลูกอยู่ประมาณ100กว่าไร่นะครับสำหรับแปลงนี้นะครับแล้วก็อีกบ่อหนึ่ง นะครับจะเป็น submerse ขนาด10แรงม้านะครับดัน ขึ้นมาระยะเดียวกันนะครับประมาณ220เมตรนะครับจากข้างล่างขึ้นมาก็ดูดจากแม่น้ำแควน้อยขึ้นมาเช่นกันนะฮะเป็น submerse 10แรงม้านะครับ8ใบพัดท่อออก2นิ้วนะครับ ขออภัยฮะท่อออก3นิ้ว นะฮะแล้วก็ดันขึ้นท่อ6นิ้วมานะครับเป็นระยะทางประมาณ200เมตรเหมือนกันนะครับจะดันเข้ามาตรงท่อเส้นกลางเนี่ยนะครับแล้วก็มาลดปลายเป็น4นิ้วนะฮะประมาณ1ท่อนตรงนี้นะครับ ปริมาณน้ำที่ออกนะฮะก็ประมาณ30กว่าคิวนะครับโดยประมาณนะครับประมาณจากสายตาก็ยังไม่ได้ทำการตวงวัดนะครับก็ นะพิจารณากันจากสายตานะครับน้ำออกประมาณค่อนๆท่อหน้า4นะครับ ก็ประมาณ 8:30 นนะครับเราจะเริ่มได้น้ำ นะฮะก็คาดว่าน่าจะได้ถึงประมาณสัก 4 โมงเย็น นะครับวันหนึ่งก็ประมาณ7ชั่วโมงนะครับโดยประมาณ นะครับเพื่อที่จะเติมน้ำในอ่างนี้นะครับ ทุกวันนะฮะทุกวันแต่เดิมนะฮะทางผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยเขาใช้เป็นเครื่องนะฮะเครื่อง ล่าสุดที่ถามก็คือน่าจะเป็นเครื่อง6สูบนะฮะก็เร่งเครื่องเต็มที่เลยนะครับเพื่อเติมน้ำบ่อนี้นะครับก็สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวนะครับก็เลยให้ทีมงานของเรามาติดตั้งในส่วนของระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับเพื่อลดค่าน้ำมันนะฮะส่วนแผงของเรานะครับตั้งอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะไกลๆตรงนู้นเลยนะที่เห็นเป็นทิวๆนี้ต้นทุเรียนทั้งหมดเลยนะครับ นะแปลงใหญ่มากที่นี่นะครับ นะฮะแผงเราก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเหลือเก็บงานเก็บสายนิดหน่อยนะครับตอนนี้ก็เทสระบบน้ำไว้ก่อน นะครับ ยังไงนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์นะครับ หรือว่าโฮมโซล่านะครับติดต่อกับช่างเอกได้เลยนะฮะท่านที่ทำสวนทุเรียนนะฮะต้องการสูบน้ำขึ้นเขา นะครับก็แต่ละที่อาจจะเป็นขนาดปั๊มขนาดอะไรที่แตกต่างกันไปนะครับอาจจะเลือกใช้เป็นหอยโข่งบ้างปั๊ม stage บ้างนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ submerse บ้าง นะครับก็แล้วแต่โจทย์ของแต่ละที่ไปนะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะฮะโทรกันมานะฮะที่เบอร์ 0815968826 นะครับก็สอบถามกันเข้ามานะครับขอบคุณมากครับผม